อย่างเดียวไม่ต้องใช้สมอง
เก็บอุปกรณ์นะครับเพื่อ
เออ เดี๋ยวโทรศัพท์อยู่ไหนก็ไม่รู้อ๋ออยู่นี่
กลุ่มต่อไปนะครับจะเตรียมความพร้อมต่อเลยครับเตรียมเก็บอุปกรณ์ครับ
อินโดตัวนี้โอ้อินโด
Okay, go.
ออกเล
U seventeen male laser run
ย ออกเลย
Pattaya twenty twenty-five.
วิ่งดูดูทุกคนเลยครับวิ่งดูดูทุกคนเลย
รู้สึกไอ้นี่นิดนึงโอ้โหผิดช่องเลย เอ้ย เออจริงจริงจริง สิบวิสิบวิแม่นฟีฟ่าด้วยนี่
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห องเล่อยู่ไหนวะ
Attention
จากประเทศไทย
องเล่ องเล่โอ้โห อินโดคนนั้นน่ะ องเล่แบบนี้หมดแน่องเล่ใจเย็น
องเลแม่งสับ
องเล่ใจเย็น
Announcement. At the start line, number six has a false start, ten second penalty.
ใครก็แพ้
Announcement.
แจกยังไง
At the start line, number six have a false start, ten second penalty.
ฮะมีใคร false start ด้วย penalty เขาบอก false start
แจ้งครับหมายเลขหกนะครับฟาวที่จุดสตาร์ทนะครับ
ฟาวสิบวิโดนเลย
หมายเลขหกหมายเลขหก
ใบเหลืองโดนกักสิบวิ
องเล่ใจเย็นองเล่ โหเบอร์เก้าว่ะ
ไม่ไอ ไอเบอร์หก
องเล่ค่อยๆไปองเล่
ตัวใหญ่โดนแต่แต่เบอร์หกวิ่งดีนะพี่ผมพูดจริง ยิงปืนดีด้วย
But look at time, they are changing.
พี่ไอตัวที่เข้าใจไหมว่าเบอร์หกมันเป็นม้าเว้ย มันเป็นตัวมืดอ่ะเพราะว่าถ้าเราไปตามมันอ่ะเราถ้าเราไปตามมันเราก็แย่ เพราะว่ามันยิงปืนไม่ได้มันเป็นม้า เออมันเป็นหน้าม้า
พี่ปิ้นบอกเลยใจเย็นน้องวิ่งแรงมาก ใช่ใช่
จะมีตัวหลอก
เข้าสู่การยิงปืนรอบที่สองครับ
ใช่มันเป็นตัวม้ามันเป็นตัวม้า
พี่ปิ้น องเล่ใจเย็น
So number nine, two green now.
ต้องเบอร์เก้าไม่ใช่เหรอ เบอร์เก้านะ
เออเบอร์เก้าต้องโดน
Four green and five. Oh, here you go. Number nine from Indonesia.
ดีจัด
ดาวจากอินโดนีเซียออกจากแนวยิงรอบที่สองครับ
ไปไปไป คุมไปก่อนคุมไปก่อน
ตามมาด้วยนักกีฬาจากประเทศไทยกองพบครับ และนักกีฬาจากประเทศไทยครับ
นี่ขนาดโดนกักสิบวินะ
ตัวใหญ่โดนไม่ใช่เหรอ
ตัวใหญ่เมื่อกี้ตัวใหญ่ขวาง
เออ
ใช่
ไล่เข้าไปติดๆนะครับสำหรับที่สองกับที่สาม
เบอร์เก้า
หนึ่งกับสี่นะครับเป็นอินโดนีเซียสองกับสามจากประเทศไทยครับ
ไม่คนนั้นของควางหรือเปล่า
First is Indonesia, second and third Thailand, and fourth also Indonesia.
ระยะไล่เข้ามาเรื่อยๆนะครับตอนนี้ที่หนึ่งกับสองกับสามและสี่ครับ กำลังจะวิ่งปรับตัวนะครับและเตรียมนะครับเข้าสู่การยิงปืนรอบที่สามของการแข่งขันครับ
จริงเที่ยผมตก
และหมายเลขสองและหมายเลขห้าจากประเทศไทยครับ
ออฟไซเคิล
ดูว่ารอบนี้นะครับขึ้นไปรอบที่สามของการแข่งขันครับ
มันโดดครั้งเดียว
อังเล่
ไม่มันมันมันโดดไซเคิลอะมันโดดผมฝามันใช่ไหมมันโดดครั้งที่สองสองแล้วไปหนึ่งไปหนึ่งเลยอะหนึ่งหนึ่งแล้วเข้าไปเลยอะ
ได้อยู่เลยได้อยู่
เที่ยวผมตกเลย
กำลังจะปรับตัวเข้าสู่ทางตรงเพื่อเข้าสู่การยิงปืนรอบที่สาม
คนไหนพี่ฟิน
ใกล้เข้าไปเรื่อยๆครับใกล้เข้าไปเรื่อยๆประมาณสักยี่สิบเมตรเท่านั้นนะฮะที่สองที่สามตามมาติดๆเลย
เออตะกี้เบอร์เก้ายิงคมนะ
วัดกันแล้วครับตอนนี้ที่สี่ก็ไม่ห่างนะครับ
ไม่แต่เมื่อกี้คนเข้าเห็นคือเบอร์เก้า
ยังมีโอกาสเพราะยังเหลือการยิงปืนอีกสองรอบครับ
คือแบบที่ตัวใหญ่จัดอะเห็นชัด
การยิงปืนครั้งที่สามตอนนี้นะครับ
โอ้ หมดผมว่ามันคุมมันยิงปืนว่ะ
ครับ แข่งแรงนะครับรอบที่สามรอบที่สามนะครับ
เอาฟังเลย คุมไว้อังเล ใจเย็น ไปแล้วสองแล้วสองแล้ว
เฮ้ย
สี่
ได้แล้ว
สามแล้วสี่อังเล อังเล
Only two girls again.
ครับกองทัพจากประเทศไทยไล่ไปติดๆหมายเลขสอง เฉียวไม่ห่างแล้วนะครับไม่ห่างแล้ว หนึ่งกับสามเป็นอินโด สองคือไทยนะครับ จะไล่เข้านะครับเหลือการยิงหนึ่งรอบ
อังเลหนี หนีหรือคุมไว้ดีวะ หนี แต่มันก็ต้องคุมไปยิงปืนนะ
หนีสิ หนี
ปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับตอนนี้
หนี
ต้องหนี
อินโดหนึ่งและสามไทยสองกับสี่ครับยังเหลือการยิงปืนหนึ่งรอบ
ไม่งั้นโดนอลิตา
ใช่หรอ
ตามแล้วเนี่ยดูดิเห็นปะ
กองพบนะครับจะไล่เข้านะ
ไม่แต่ไม่งั้นเดี๋ยวก็หมดนะเขาอาจจะยิงไม่ได้ก็ได้
ไม่หมดนะเมื่อกี้
ยิงปืนมัน
คือมันไม่ใช่แค่กองทุกกองทุกเนี่ยจะไล่ทันเบอร์หกมันก็มาแล้ว
เมื่อกี้โดนกักไปสิบวิขึ้นมาได้โอ้โห
ตะกี้มันยิงห้านัด
ตัวนี้ยิงยิงดี
ตามมาติดๆตามมาติดๆ
อันนี้คือใครอ่ะ แต่เบอร์เก้าแข็งแรง
หนึ่งกับสามอินโดนีเซียสองกับสี่ไทยครับ
ยังไม่คนลุ้นอ่ะ
เอาเลยได้อยู่ได้อยู่
เข้าสู่โค้งครับ
เอาเลย เบอร์เก้าใช่ไหม เบอร์เก้าแบบชิลมากอะเอาเลย กองเชียร์องเลยยัง
ใกล้เคียงมากครับหมายเลขห้านะครับก็ใช้การวิ่งนะครับใกล้ขึ้นมานะครับเก็บระยะได้เยอะนะฮะ
ต่อไป ต่อไป
ใช่ครับรอบที่แล้วอยู่ที่สองที่สามนะครับ
เนี่ย ตามของไม่พอเลย
วัดกันจริงรอบนี้ครับ หมายเลขสี่ได้ครับ หมายเลขสี่นะครับจากประเทศไทยลำดับที่ห้าตอนนี้ ยังมีโอกาสครับ
แล้วให้บอก
The lane time for the last lap.
บอกมันอย่างเดียวว่ามัน
นะครับรอบที่สี่ครับ
เขาเป๋นะเนี่ย
เอาเลย ยิงปืนสมาธิยิงปืนสมาธิยิงปืน ยิงปืน เฮ้ย เฮ้ย
Number two from Thailand also looking for his first win.
ไปแล้วเรียบร้อย เบอร์เก้าไปแล้ว
Out he goes. Last lane running for the finish line.
ล้มฟาวดิล้มก็ต้องฟาว
การแข่งขันรอบสุดท้ายนะครับตอนนี้นักกีฬาที่หนึ่งที่สองที่สามออกไปแล้วครับ
ฟาวดิสิบ
ฟาวก็ล้มก็ต้องฟาวนะ
ไม่โดนเหรอ
แต่ว่า
ไม่โดนอ่ะ
ที่หนึ่งที่สองเป็นอินโดนีเซียนะครับตอนนี้
ผู้หญิงใครอ่ะ
ไปหมด อันนี้คือรอบสุดท้าย
ที่สามที่สี่จากประเทศไทย
ได้อยู่องเล่
ไปน้องไป
ไม่รู้อ่ะ
From Indonesia,
องเล่
Number three.
ใกล้เคียงมากครับมีโอกาสทุกคนครับใกล้เคียงมาก
Close race.
นะครับตอนนี้ ไม่น่ามีปัญหานะครับอินโดนีเซียลำดับที่หนึ่งครับ เข้าเส้นชัยเรียบร้อย
Zero, cross line number nine from Indonesia. Number two and number
สอง ที่สามประเทศไทยครับ
Thailand Indonesia.
ที่สี่ประเทศไทยครับ
Three. Thailand four from Thailand.
ไม่อยากมา เขาก็หนีเหมือนกันเขาหนีเราเหมือนกัน
ไม่ได้ลงเลยอ่ะ เป็นสำรองถอดแล้วนะเสียดายอ่ะโอ้ยถอดแล้วนะ มันมีทีม
พี่ฝ้ายถ่ายสวยมากอ่ะ
ห้าจากประเทศไทยครับ
มันมีทีมด้วยเหรอ
เข้ามาก็หมดเลย
เอาดีมีทีมด้วยมีดิถามถามใครดีอะถามคน
เฮ้ยผู้หญิงต่อไปอะเมเต
เมเตสุภาพรพี่เอิญแล้วก็มินนี่ มินนี่เดหวา เออ